ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการระฆังสุขภาพนั่นเองค่ะเมื่อเบรกแรกนะคะใครที่พลาดไปหรือเพิ่งมาดูเบรกนี้นะคะเบรกนี้ก็เข้มข้นไม่แพ้กันเลยค่ะแต่เบรกที่ผ่านมานะคะเราได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานเรื่องเบาหวานบอกเออฉันก็เป็นเบาหวานฉันรู้หมดแล้วเบาหวานเท่านี้ห้ามกินน้ำตาลอย่ากินผลไม้เยอะอย่ากินผลไม้พวกผลไม้สุกอย่างเช่นมะม่วงทุเรียนก็ให้กินเม็ดถึงสองเม็ดฉันก็รู้หมดแล้วแต่อาจารย์ที่ผ่านมานะคะอาจารย์ได้พูดถึงเขาเรียกว่าการดูแลตัวเองเราอาจารย์อุบลไม่เคยห้ามเลยนะคะว่าท่านผู้ชมห้ามกินของหวานเยอะกินทุเรียนเยอะอาจารย์ไม่เคยห้ามเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเมื่อแก้วจัดรายการกับอาจารย์มาแต่อาจารย์จะสอนเรื่องวิธีการดูแลตัวเองยกตัวอย่างเช่นนะคะการเจาะน้ำตาลค่ะท่านผู้ชมค่ะการเจาะน้ำตาลอย่างแก้วที่จัดรายการกับอาจารย์อุบลมานานรับนับหลายปีเลยนะคะแก้วยังเจาะน้ำตาลให้อาม่ายังผิดอยู่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้เทคนิคการเจาะน้ำตาลไปดูรีรันนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอาจารย์บอกได้เลยอย่างที่น้องแก้วบอกว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่ห้ามในเรื่องการกินของหวานเพราะตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าของหวานเนี่ยกินแล้วมันสดชื่นค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช
ของหวานกินแล้วเนี่ยมันทำให้สมองเนี่ยมันมีการหลั่งสิ่งที่ดีๆออกมา
่ อืม ค่ะ
และร่างกายเราอาจารย์ยังยืนยันอยู่ตรงนี้ว่าร่างกายเราขาดของหวานไม่ได้
อืม
ขาดน้ำตาลไม่ได้
ค่ะ
แต่ต้องปริมาณพอเหมาะแต่คนที่เป็นโรคเบาหวานคือคนที่ใช้น้ำตาลไม่เป็น มีน้ำตาลอยู่แต่ไม่สามารถจะแปรน้ำตาลเนี่ยให้กลับไปเป็นพลังงานได้
ค่ะ
ตัวหนึ่งซึ่งอาจารย์บอกได้เลยว่า สิ่งที่เยี่ยมยุทธสุดยอดในเรื่องการปรับเปลี่ยนระดับน้ำตาลให้กลับมามีพลังงานให้น้ำตาลที่ ทุกคน ประนามว่ามันมีพิษต่อร่างกายแต่ตัวอาจารย์เองไม่เคยบอกเลยนะคะว่าน้ำตาลมีพิษแต่อาจารย์บอกเลยว่าน้ำตาล มีประโยชน์แต่ถ้ากินมากไปก็มีโทษ
อืม ค่ะ
แต่หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ตรงไหนก็ตามมักจะอย่ากินน้ำตาลอย่ากินน้ำตาลอาจารย์ไม่ใช่
ค่ะ
เพราะอาจารย์เคยเห็นผู้ป่วย ที่ระดับน้ำตาลเลือดต่ำหรือว่าดูแลตัวเองเกินไป เขาเรียกว่าดูแลตัวเองดีเกินไป เพราะฉันไม่กินอะไรก็ไม่กินไม่กินไม่กินของหวานไม่กินแต่กินยา
ค่ะ อืม
ก็กลายเป็นน็อกช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปโดยไม่ได้เจตนา สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะให้รับรู้ว่า น้ำตาลสมองต้องการน้ำตาลและถ้าคนที่เป็นโรคเบาหวานใช้น้ำตาลไม่เป็น
ค่ะ
มีสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันเยี่ยมมาก นั่นก็คือเชียงดา
หัวอาจารย์
เชียงดาคือสมุนไพรที่ฆ่าน้ำตาล
เราได้รู้ถึงเชียงดา ค่ะ
และปรับเปลี่ยนให้เรากินน้ำตาลไปเนี่ย แปรเปลี่ยนมาเป็นพลังงานส่งสู่สมองส่งสู่ activity สามารถออกกำลังกายได้ทำไมคนไข้เบาหวานถึงอ่อนเปลี้ยเพลียแรงห้ามกินของหวานห้ามกินน้ำตาลห้ามกินอะไรสารพัดแต่ต้องกินยาอ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นบางคนก็ช็อกน็อกแล้วก็เสียชีวิตไปแต่อาจารย์บอกเลยคุณสามารถทานของหวานได้แต่ต้องจำกัดจำนวนและถ้าวันไหนคุณกินของหวานมากเกินไปอย่างเช่น มังคุดไปแล้วครึ่งกิโล เงาะไปแล้วอีกครึ่งกิโล
ค่ะ
ทุเรียนก็สุกพอดีลังกองก็มาหน้านี้มันช่วยไม่ได้จริง
อืม เขาเรียกว่าหน้าผลไม้กำลังเขาเรียกว่าเฟื่องฟูเลยนะคะ แล้วตอนนี้ผลไม้ไทยอ่ะ
ๆใช่
ส่งออกไม่ยังไม่ได้ แล้วราคาเนี่ย
มะม่วงก็สุก
มะม่วงก็สุกสีเหลืองทอง
ขนุนก็มาแล้วโอ้โห
ทุเรียนก็มา
ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะคะสามารถกินได้
ค่ะ
แต่ต้องจำกัดจำนวนและถ้าเราเบรกใจตัวเองไม่ได้เชียงดาค่ะหนึ่งในสมุนไพรที่ มีการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขและก็มีการรับรองจากทั่วโลก
อืม
ว่าเป็นสมุนไพรที่ฆ่า หรือกลับมาดึงเอาน้ำตาลที่เราใช้อยู่มาเป็นพลังงานได้นั่นก็คือผักเชียงดา
ค่ะ
ผักไทย สายเลือดไทยค่ะ ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรในประเทศญี่ปุ่นอ้าวไงจะเป็นอย่างนั้นล่ะและถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในผู้ป่วยเบาหวานที่จะต้องรู้และผักเชียงดา และผักเชียงดาเป็นผักที่ไม่ว่าจะจีนอินเดียญี่ปุ่นมาเลศรีลังกาเวียดนามแอฟริกายังใช้ในการเป็นยาในผู้ป่วยเบาหวานอันนี้เยินนิดหนึ่งเพราะว่ามันตัวจริง
เขาเรียกว่ามันเป็นตัวจริงและอาจารย์ได้เปิดอ่านจริงๆและใช้บ่อยจริงๆนะคะ
เป็นตัวจริง
เพราะว่ารู้เลยว่าเชียงดามันมีประโยชน์อย่างมาก
และที่สำคัญไปกว่านั้นผักเชียงดายังมีคุณสมบัติเป็นยารักษาโรคเบาหวานที่ทั่วโลกยอมรับมาแล้วแต่ คนไทยไม่รู้จักค่ะ คนไทยบอกว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอผักเชียงดา แล้วถ้าเรากินยาเบาหวานล่ะ คุณรู้จักผักเชียงดาเปล่าไม่รู้จักถามคุณหมอแผนปัจจุบันรู้จักไหมไม่รู้จัก แล้วคุณหมออ่านตรงนี้หรือเปล่า คุณหมอมาว่านะว่าผมมากินสมุนไพรนะก็ผมกินเชียงดามันผิดตรงไหนเพราะเอกสารตรงนี้ คุณหมอก็เลยแต่แผนปัจจุบันแต่ผมมาดูรายการทีวีดูช่อง fahhai TV อาจารย์อุบลเอาตำราจริงๆมาให้ดูเลยว่าผักเชียงดามาเป็นยารักษาโรคเบาหวาน
ค่ะ
ที่ทั่วโลกยอมรับแล้วและนักวิจัยประเทศญี่ปุ่นไปจดลิขสิทธิ์ไปแล้วค่ะ หนึ่งใน งานวิจัยตรงนี้อาจารย์ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลแรกๆของประเทศไทย
ค่ะ
ที่นำเชียงดามาใส่ในผลิตภัณฑ์ น้ำดื่ม
ถูกต้องค่ะอาจารย์
สำเร็จ และที่สำคัญที่สุดเขาบอกเลยว่าผักเชียงดามีปริมาณที่จะดึงเอาน้ำตาลกลูโคสเอามาใช้และที่สำคัญที่สุดมันจะไปแย่งพื้นที่ค่ะ ให้กลับมาเป็นปกติได้ และผักเชียงดาถือว่าเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ทำการทดสอบกับทั้งสัตว์ทดลองและกับคนปกติได้และทำให้ ระดับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี หรือน้ำตาลเฉลี่ยสะสมของคนปกติกลับมาเป็นปกติได้
อื
เพราะฉะนั้นวันนี้
ม
มารู้จักผักเชียงดากันเถอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และ ไม่ต้องยุ่งยากนักวิจัยประเทศญี่ปุ่นทดลองแล้วนักวิจัยทั่วโลกทดลองแล้วไม่ยากเลยดื่มผักเชียงดาแล้วท่านผู้ชมจะพบกับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หาทางออกไม่ได้อาจารย์บอกได้เลยว่า ใช้เชียงดาแล้วท่านผู้ชมจะพบกับความยิ่งใหญ่และในผักเชียงดาเนี่ย ถ้าคนเป็นเป็นมากๆ
เขาเรียกว่าเป็นมาแบบอาจารย์เป็นเจาะ
เจาะ เจาะน้ำตาลแล้วสูง
เจาะปุ๊บก็สองร้อยสามร้อยอัพตลอดแล้วไม่พอนะคะสองร้อยสามร้อยมาหลายเดือนแล้วด้วยอาจารย์คุมไม่อยู่อ่ะ
อ่ะ อาจารย์ กล้าท้าพิสูจน์อย่างนี้นะถ้าคุณเจาะเลือดไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
น้ำตาลคุณเกินร้อยแปดสิบเป็นต้นไป
อืม
คุณกินเลย คุณกินเลยนะ
ดื่มเลย
ดื่มเลย
ค่ะ
ดื่มปุ๊บอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงคุณมาเจาะใหม่เลย
อ่าอาจารย์ท้าเลยเหรอ
อาจารย์ท้าเลย
อาจารย์กล้าท้าขนาดนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
อาจารย์กล้าท้าเลยนะคะ ฝากไว้สำหรับคนที่มีเครื่องเจาะน้ำตาลแต่ถ้าคนที่ไม่มีเครื่องเจาะน้ำตาลเราจะพิสูจน์กันแบบ
รอไม่ได้แล้ว
ก่อนหน้าที่คุณน้ำตาลสูงวิธีดูง่ายๆคุณจะฉี่บ่อย เดี๋ยวคุณก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวคุณก็เข้าห้องน้ำแต่ถ้าคุณเข้าห้องน้ำปุ๊บคุณดื่มเชียงดาไปเลยพอดื่มเชียงดาไปปุ๊บหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงอาจารย์รับประกันเลยไอ้ที่คุณเข้าห้องน้ำทีๆจะเข้าห้องน้ำน้อยลงถ้าคุณไม่มีเครื่อง
อืม
แต่อาจารย์อยากจะท้าคนที่มีเครื่องอ่ะ
อ่า
อ่าอาจารย์อยากจะท้าคนที่มีเครื่องเพราะวันนี้อาจารย์สอนเรื่องเครื่องเจาะไปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มไปเลยค่ะ
ถ้าสมมตินะคะถ้า
ระดับน้ำตาลในเลือดจะกลับมาเป็นปกติภายในห
อืม
หนึ่งชั่วโมงหลังจากที่คุณกินเชียงดาไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะอาจารย์กล้าท้าพิสูจน์ขนาดนี้ท่านผู้ชมค่ะคนที่เป็นเขาเรียกว่าผู้ชมใหม่กำลังดูรายการว่าอาจารย์คนนี้เป็นใครทำไมกล้าท้าฉันมาถึงขนาดนี้เลยฉันก็มีเครื่องอยู่ที่บ้านท่านผู้ชมค่ะวันนี้หรือพรุ่งนี้เช้าหรือคืนนี้ตอนเย็นเลยลองเจาะน้ำตาลดูนะคะว่าน้ำตาลคุณเท่าไหร่และถ้ามันยังสูงอยู่โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์สองนะคะเก้าแปดสี่ศูนย์สี่แปดห้าค่ะโทรมาพูดคุยกับเรานะคะเราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองและเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพนั่นแหละค่ะอาจารย์ค่ะแล้วตอนเบรกที่หนึ่งนะคะแก้วทิ้งท้ายไปค่ะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องโรคไต อาจารย์ค่ะถามอย่างแรกเลย ไตเนี่ยค่ะมันมีหน้าที่อะไรคะทำไมคนเป็นโรคไตเยอะและไตมันสำคัญชั้นไหนเลยและคนเสียชีวิตเกี่ยวกับโรคไตนี่เยอะมากไตมีหน้าที่อะไรคะอาจารย์คะ
จริงๆแล้วนะคะไตเนี่ยโอ้โหดูสิเห็นไหม
ค่ะ
เห็นดูรูปไหมไตเนี่ย
อันนี้คือไตเรา
ไตเนี่ยเป็นอวัยวะเล็กๆนะคะซึ่งมีความสำคัญมากเลยนอกจากมีความสำคัญมากหน้าที่ของเขาก็คือรักษาสมดุลค่ะแล้วก็ขจัดของเสียไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือแร่และที่สำคัญที่สุดจะพยายามปรับให้ไตเราเนี่ยหรือว่าระบบอิเล็กโทรไลต์หรือระบบความสมดุลของร่างกายเนี่ยสมดุลที่มากที่สุดและไตยังมีหน้าที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า
ค่ะ
มีหน้าที่ ส่งกระแส พลังของชีวิตถ้าไตดีจะมีเรี่ยวแรงแต่ถ้าไตเสื่อมสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือปวดหลังเรื้อรังปวดเอวหรือว่าปัสสาวะไม่พุ่งหรือว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศและที่สำคัญที่สุดมันจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่มีแรงไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการป้องกันการเสียหายของไตได้อย่างไร
อืม ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นแผนปัจจุบัน
ค่ะอาจารย์
เขาบอกเลยนะว่า มันมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากที่สุดเลยว่าทำไมคุณหมอแผนปัจจุบันก็หาทางออกไม่ได้นะนอกจากล้างไตเพราะยารักษาโรคไตเนี่ยยังไม่มีและที่สำคัญไปกว่านั้น
ไตมันเสื่อมอ่ะอืม อืม
ร่องรอยอาจารย์จะมาพูดถึงร่องรอย การใช้สมุนไพร
ใช
ในการรั่กษาไต
ใช่ค่ะอาจารย์คะแต่เขาเรียกว่ามันมีสมุนไพรที่เขาเรียกว่าอย่างเมื่อวานนะคะอาจารย์เล่าให้แก้วฟังอะค่ะที่เกี่ยวกับคนข้างบ้านนะคะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าไปเจาะเลือดมาแล้วเขาบอกว่าอย่างอื่นอะดีทุกอย่างเลยแต่คุณหมอเขามาดูเรื่องค่าไตปุ๊บเขาถามคำนึงว่าอะไรนะคะอาจารย์คะแก้วลืมแล้วค่ะว่าเขาเรียกว่าไปกินยาสมุนไพรมาหรือเปล่า
นั่นแหละ
เขาถามแบบนี้เลยนี่
เขาบอกว่าคนข้างบ้านนะเขาบอก
ค่ะ
ไปเจาะน้ำตาลมาก็ดีไขมันก็ดีแต่คุณหมอบอกว่า คุณไปกินสมุนไพรมาหรือเปล่าทำไมถึงไตเสื่อมล่ะ
นั่นสิคะอาจารย์ทำไมหมอแผนปัจจุบันทำไมถึงเจาะจงเรื่อง
อ่ะ
<laughs> ยาเขาเรียกว่าเกี่ยวกับสมุนไพรเลยแต่ว่าอาจารย์ค่ะแกจะบอกว่าแต่ช่อง fahhai TV จัดมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะอาจารย์ค่ะเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองนะคะของอาจารย์อุบลนั้นผลิตมาถึงสิบสี่ปีเต็มด้วยกันคนที่ดื่มสมุนไพรก้านตองเมื่อดื่มไปแล้วทำไมคุณหมอไม่ถามถึงเกี่ยวกับเรื่องโรคไตเลยทำไมบอกว่าเจาะไตดีเบาหวานมีเบาหวานนิดนึงนะความดันโอเคถือว่าคุมได้แต่เรื่องไต ทำไมถึงดีแต่ว่าทำไมผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆทำไมถึงมีผลเสียกับไตและถ้าคุณไม่เป็นคนที่ดูแลตัวเองไตของคุณก็จะยิ่งเสียยิ่งเสียคุณคือถือว่าคุณดื่มสมุนไพรคุณกินสมุนไพรตัวนี้และถือว่ามันมันมันเขาเรียกว่ามันดีต่อร่างกายแต่จริงๆแล้วมันส่งผลเสียต่อไต
อ่ะมารู้จักโรคไตกันดีกว่า
ได้เลยค่ะอาจารย์
อาจารย์บอกได้เลยว่าโรคไตอันนี้เป็นหนังสือของกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดียวกันนะคะหนังสือหนังสือฉบับนี้น่ารักดีอาจารย์ก็เก็บมานะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
โรคไต เป็นโรคเรื้อรัง
อืม
คุณรู้จักโรคไตหรือยังโรคไตจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือโรคไตชนิดเรื้อรังกับโรคไตชนิดเฉียบพลัน
ค่ะ
โรคไตเฉียบพลันก็อย่างเช่นอยู่ดีๆก็เกิดการอักเสบการติดเชื้อที่ไตหรือว่าเป็นมะเร็งที่ไตหรือว่ามีก้อนเนื้อที่ไตแต่ส่วนใหญ่อาจารย์บอกได้เลยว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงกลัวโรคไตกันทั้งนั้นเรามาดูคำจำกัดความของโรคไตกันแล้วกันนะฮะ
ได้เลยค่ะอาจารย์
โรคไตเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าเป็นภาวะเรื้อรังนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดโรคไตเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า chronic kidney disease นะฮะ
ค่ะ
chronic ก็หมายถึงโรคไตเรื้อรังนะเกิดจากสภาวะที่ไตเนี่ยถูกทำลาย เป็นระยะเวลานานมากกว่าสามเดือน
อืม
ท่านผู้ชมฟังตรงนี้นะคะ มากกว่าสามเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อชัดๆอ่ะตรงไหนดีอ่ะอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะชัดๆนะฮะอ่าชัดๆนะฮะ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวแกช่วยจับนะคะขออนุญาตค่ะ
มากกว่าสามเดือน จนไม่สามารถฟื้นกลับคืนสู่สภาพปกติได้
ค่ะ
และและการทำงานของไตก็จะลดลงไปเรื่อยๆเกิดโรคไตเรื้อรังไตแบ่งเป็นห้าระยะดังนี้
อืม
ถ้าคุณเจาะนะคะคุณหมอจะเจาะให้คุณว่าคุณเป็นระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่หรือระยะที่ห้า โรคไตจะกำหนดว่าคุณเป็นไตระยะที่ไหนนั้นเนี่ยเขาดูที่ผลแลบก็คือค่า จี เอฟ อาร์ นั่นเองถ้า จี เอฟ อาร์ มากกว่าเก้าสิบถือว่าปกติถ้าน้อยลงมาเรื่อยๆก็ถือว่าเล็กน้อยลงมาแต่ถ้าต่ำมาเรื่อยๆคุณก็อันตรายคราวนี้เรามาดูว่าเราจะอยู่ในเกณฑ์ไหนนั้นขึ้นอยู่กับการเจาะเลือดของคุณหมอว่าคุณหมอจะเจาะอะไร
ค่ะ
หรือเจาะ จี เอฟ อาร์ ได้หรือไม่และ ถ้าคนที่ไม่เคยเจาะเลยว่าการทำงานของไตอย่างไรให้ดูตัวนี้ค่ะ คุณหมอครับคุณหมอขาช่วยเจาะ บี ยู เอ็น ครีตานีนให้ดิฉันหน่อย ถ้าเจาะตัวนี้จะเป็นหน้าต่างบานแรกในการที่เราจะรู้โค้ดเข้ามาใกล้ๆนิดนึง บี ยู เอ็น
ค่ะ
ครีตานีน จำไว้เลยนะจดไว้เลยนะ
จดเลยค่ะบี
บี ยูเอ็น
ยูเอ็น
บี ยูเอ็น แล้วก็ครีตานีนให้เจาะตามนี้เลยนะคุณหมอเจาะเจาะ บี ยู เอ็น กับครีตานีนให้ดิฉันหน่อยเพราะเจาะอันนี้มันเป็นสะพานแรกให้เรารู้ว่าการทำงานของไตเป็นยังไงตัว B ตัวใหญ่ตัว U ตัวใหญ่ตัว N ตัวใหญ่และครีตานีนก็คือตัว C ตัวเล็กและตัว R แล้วก็มีเครื่องหมายลบเขาเรียกว่า บี ยู เอ็น ครีตานีนนี่เขาเรียกว่าดูการทำงานของไตอันนี้ดูของเสียที่มันคั่งอยู่
อืม
ถ้าเราดูตรงนี้แล้วเนี่ย เราผิดปกติคุณหมอก็จะมาเจาะ จี เอฟ อาร์ และคำนวณว่าคุณเป็นโรคไตได้หรือเปล่าเรามาดูปัจจัยเสี่ยงของคนที่เป็นโรคไตหนึ่งอายุมากกว่าหกสิบไอ้ยะ
ฉันนี่นาฉันนี่นาอ่าหนึ่งและฉันติ๊กถูกเลยอันนี้ฉันเป็น
<laughs> อันเนี้ย ประวัติครอบครัวเป็น
อ้าวคุณแม่ฉันเป็นเสียชีวิตด้วยโรคไตติ๊กถูกเลย
อ่านะ อ่าอันที่สามเป็นผู้ป่วยเบาหวานเป็นผู้ป่วยความดันโลหิตสูง
โอ้โห ติ๊กถูกอีกเหมือนกันฉันเป็นเบาหวานและความดัน
อ้าว เคยเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจมา
อ่า
และเป็นโรคสโตรกหรือเป็นโรคเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
เป็นป่ะ
เออ
เออเออเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น
กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นไหมเอ่ย
เบาหวานความดัน
ค่ะ
สโตรกหรือโรคหัวใจคุณมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคไต
และมีข้อห้าด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ตายแล้ว ข้อห้าก็คือมีประวัติเกี่ยวกับ โรคไตก็คือมีการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะ
ปัสสาวะหรือเปล่า
ปัสสาวะแสบขัดกระปิดกระปอยนะฮะ
สะดุด อ่าท่อทางเดินปัสสาวะ
มีโรคไตอักเสบและที่สำคัญที่สุด เป็น เอส แอล อี ค่ะ
หรือเปล่า อ่า
โชคร้ายนะคนที่เป็น เอส แอล อี
ค่ะ
มีโอกาสเป็นโรคไตค่ะ
ค่ะ
และเป็นโรคเกาต์หรือเปล่า
ที่อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์พูดถึงเรื่องเกาต์เป็นหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยนะคะว่าและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณ กินยาแก้ปวด แผนปัจจุบันหรือเปล่ากลุ่มตระกูลเอนเซดหรือกลุ่มตระกูลรักษาโรคกระดูกหรือเปล่า
ที่เป็นประจำและกินอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนานคุณกินหรือเปล่า
ถ้าคุณกินโอกาสคุณเป็น
คือถ้าคุณเป็นแค่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอะค่ะอาจารย์ค่ะที่มันเขาเรียกว่ามันก็มีโอกาสเสี่ยงแล้ว
สูงมาก ยาที่ส่งผลต่อไตขอเวลานิดนึงนะน้องแก้วบอกเหลืออีกสามนาที
ค่ะ
นะคะยาที่คุณกินเขาเรียกว่ายาเอนเซดเป็นกลุ่มตระกูลแอสไพรินกลุ่มตระกูลไอบูโพรเฟนน้องแก้วที่น้องแก้วเอารูปยาเนี่ยโอ้โหอาจารย์บอกเลยว่าดีมาก
อืม เขาเรียกว่ายาเม็ดสีชมพู
เออนั่นแหละค่ะ
ที่แล้วก็เม็ดเขียวเหลืองแคปซูลเขียวเหลืองอ่ะอาจารย์ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวแก้วมาให้ดูนะคะ
เดี๋ยวต้องเอามาให้ดู นะคะ ไม่ต้องอาทิตย์หน้าหรอกช่วงช่วงช่วงเบรกหน้านะคะกลุ่มตระกูลยาพวกนี้ส่งผลต่อไตและ
ช่วงเบรกได้ค่ะ
กลุ่มตระกูลยาแก้อักเสบก็ส่งผลต่อไตด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่าไตเนี่ย สามารถที่จะป้องกันได้และ ถ้าเป็นแล้ว
อืม
ทำไงบ้างอะ
ทำยังไงดี
รักษาตามอาการ
รักษา
หนึ่งนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ย้อนไปหนึ่งรักษาแบบประคับประคองอันที่สองปลูกถ่ายเนื้อไตรอการบริจาคอันที่สามล้างไตทางหน้าสองอันที่สี่ล้างไตขึ้นเครื่องเลย
ค่ะเข้าเครื่องเลย
ใครจะไปอยากเป็นล่ะ
อาจารย์อาทิตย์หนึ่งไปหนึ่งครั้งอาทิตย์หนึ่งไปสองครั้งบางคนอาทิตย์หนึ่งไปถึงสามครั้ง
รักษาแบบประคับประคอง ปลูกถ่าย รักษาแบบประคับประคองปลูกถ่ายรอการบริจาค
เขาต้องมีถุงอยู่หน้าท้องมีโอ้โห
เข้าเครื่องล้างไต และบางคนบอกอาจารย์อุบลผมอะ สมัยก่อนอะผมกินยาล้างไตที่เขาบอกกันว่ากินแล้วปัสสาวะสีเขียวเนี่ยจริงไม่จริงเขาบอกเลยว่าไม่จริง
อ่า ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กินยารักษาโรคไตเนี่ยไม่จริงนะคะ
ค่ะเพราะว่า
อันนี้หลักฐานเขาบอกว่าไม่จริง
ยังไม่มียาแผนปัจจุบันใดๆนะคะเขาเรียกว่าที่ช่วยรักษาโรคไต
อืม แต่ อาจารย์มีสมุนไพรเด็ด
ใช่แล้วอันนี้
และสมุนไพรดีซึ่งอาจารย์แง้มนิดๆก็แล้วกันนะคะว่า สมุนไพร เพื่อไตโดยเฉพาะเลย
แต่ว่าอาจารย์คะสมุนไพรตัวนี้คือสมุนไพรตัวไหน
นี่
เดี๋ยวเราต้องอิบก่อน
สมุนไพรเพื่อไตโดยเฉพาะโดยดรเภสัชกรสุภาพรปิติปรเป็นผู้รวบรวมและ
ข้อมูลทั้งหมด
ข้อมูลทั้งหมดว่าไตเนี่ยมันเป็นหน้าต่างบานสุดท้ายและการใช้สมุนไพรตัวไหน ที่จะช่วยทำให้ไตกลับมาแข็งแรง
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ขาช่วงหน้าห้ามพลาดเกี่ยวกับเรื่องไตเลยท่านผู้ชมคะและไตเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องความดันอ่ะหลายๆคนถามมาเลยค่ะทำไมไตความดันฉันฉันสูงแล้วทำไมไตมันชอบเสื่อมไตมันชอบมีปัญหาเพราะฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดเลยค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ดี ห้ามพลาด ค่ะ